เอ้างง นี่ไงโอ้โหงงใหญ่เลยงงเป็นไก่ตาแตกเลย นี่ไงโดนไปหนึ่งดอก เฮ้ยโดนมัดว่ะ โอ้โห นี่ไงสองดอกโอ้โหไม่โดน นี่ไงดอกที่สามเอาเลยครับผมกลับถึงคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยดีครับผมยินดีต้อนรับนะฮะ เข้าสู่ช่อง ทุย เอาเลยครับผมกลับถึงคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้เราจะมาบอก บั๊กนะครับผมเป็นบั๊กชั้นยอดเลยครับทุกคนโอ้โหเกมนี้มันบั๊กเยอะซะจริงๆดีครับผม โดดอึ๊บไม่ต้องโดดก็ได้นี่หว่า เราก็จะโดดไปตรงนี้นะครับผมโอเคครับผมติดไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผมเป็นบั๊กชั้นยอดนะครับผมโอ้โหดูดิงง เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงวะ <laughs> งงดิงง <laughs> เอาเลยครับผม สำหรับในวันนี้นะครับผมแม่งบั๊กโคตรเยอะเลยครับผมด่านเดียวนะครับทุกคน เป็นด่าน คนวัวลุกนะครับผมเป็นด่านซ่อนแอบเมื่อก่อนนะครับผมแล้วก็เขาเอามา ลงในด่านผีนะครับทุกคนโอ้โหเฮ้ย เต้นอยู่ดีหนูโอ้โหไม่เห็นหรือไงโดนหน้าไม้ไปนี่ไงโอ้โหแตกไปครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้เราเดินทางไปถึง316 Subscriber แล้วนะครับผมเฮ้ยโดนเพื่อนกัดนี่ไงเป็นไงบั๊กโอ้โหโคตรเท่ครับผมแล้วก็บั๊กต่อไปก็ จะอยู่บนป้ายโฆษณาด้านบนเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าโฆษณาอะไรนะครับผมเอ้ยโอ้โหแม่ง โอ้ยึกยักอะไรมาดิมา นี่ไงโอ้โหเป็นไงแล้วมาตัวอีกตัวโอเคเรียบร้อยครับผม เคลียร์ไอ้พวกผีไปเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นด้านบนไปนะครับผม ปึ๊บโอ้ย ต้องบอกเลยนะครับผมว่าบั๊กตรงนี้เป็นบั๊กสุดยอดเลยนะครับผมปุ๊บเราก็โดดแล้วก็สังเกตที่ปุ่มนะครับผมปุ่มเดินนะครับทุกคนก็ขอคลิปไปดูกันได้นะครับผมโอ้โหมาตะกี้กลางโอ๊ย โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรา เมื่อกี้ก็เอาไปลองทำกันดูนะครับผมน่าจะทำกันได้นะครับทุกคน ปึ๊บ โอเคครับผมตามอีกรอบนะครับติดนะครับทุกคนโอ้โหตก เอาใหม่ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดู บั๊กอีกที่กันเลยนะครับผมอีกที่ก็ขึ้นมาด้านบนนะครับผมเป็น ตรงนี้เลยนะครับผมก็ เดินมานะครับทุกคนเดินมาอีกทางนะครับทุกคนนี่เลยครับผมก็กระโดดลงไปบนลูกโป่งนะครับผมก็เดินซ้ายขยับซ้ายนิดนึงนะครับผมโอเคครับผมติดแล้วครับทุกคนโอ้โห โคตรเท่ครับผม ตรงนี้ นอกจากตัวฟาโรนะครับฟาโรมันบินได้นะครับทุกคนก็ถ้าชีเห็นคลิปนี้ก็ฝากแก้ด้วยนะครับผมมันเป็นบั๊กของเกมนะครับ มันไม่สมดุลนี่ครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับผมโอเคครับผมเป็นฮีโร่นะเอ้ยตัวใหม่ว่ะเมื่อกี้ทุกคน โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยมาดิ เฮ้ยโอ้โหจับละโอ้โหอย่าหาว่าให้เห็นนะมึงโอเคแตกครับผมโอ้โหผีแตกเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยมาอีกมาอีก นี่ไง มาดิโอ้ยไอตัวแม่งไอตัวกระโดดนี่แม่งตียากใช่ไหม <laughs> เฮ้ย <laughs> โอเคครับผมก็เก็บเรียบเป็นไงเรา มาอีกตัว นี่โอ้ยไม่โดนโอ้ย <laughs> โอ้แม่งจู้โคตรดีจู้โคตรดีโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดน อยู่ไหนวะเฮ้ย เอากูยอมแม่งยอมมึงชิบหายเลยใช่เลย มา มานี่โอ้โหมาตัวโอ้ยยอม เจ้าอะไรไปรอดแม่ง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา ไปต่อไปครับผมบั๊กนี้เป็นบั๊กชั้นยอดนะครับผมต้องบอกเลยนะครับผมเป็นอีกบั๊กหนึ่งนะครับผมเป็นบั๊กหายตัวนะครับผมเข้าไปอยู่ในกล่องนะครับผมแบบว่าเฮ้ย หายตัว <laughs> อันนี้ก็เป็นลูกซองใหม่นะครับผมแต่คลิปหน้าเราจะมารีวิวให้ดูนะครับทุกคนก็กระโดดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็กดนั่งนะครับทุกคนโอเคแบบนี้เราก็ทะลุกล่องมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห ไม่เห็นแม้กระทั่งเงานะครับผมต้องบอกเลยนะครับ แม่ มันจังเป็นบั๊กที่แบบว่าได้เบ๊ะมากเลยนี่ฮะโอ้โห เป็นบั๊กที่โคตรเท่เลยนะครับ ก็เราสามารถยิงอุ๊ยขึ้นมาแล้วเราก็สามารถยิงทะลุได้นะครับผมสมมติว่าพวกผีมานะครับผมก็วิธีการขึ้นนะครับผมมันจะมีหลุมอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับผมนั่นไงด้านขวาของเรานะครับผมก็เราก็ขึ้นทางนี้เลยนะครับผมถ้าเรา จะขึ้นนะครับผมแต่ น่าจะอยู่ในนี้จนจบเกมได้เลยนะครับผม โอ้เมื่อกี้โคตรเท่เลยมากเลยนะครับผม <laughs> ทีนี้เราก็รอผีมานะครับผมก็ซัดแม่งให้หน้าหงายไปเลยนะครับเฮ้ยระเบิดโอเค ลองปาระเบิดลองไปดูนะครับผมก็ระเบิดปาไปได้นะครับผมแต่แม่งสะท้อนเข้าตัวเองนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับผมได้เป็นมนุษย์ฮีโร่ไปที่เรียบร้อยครับผมรอผีมานะครับทุกคน มาเลย เป็นไงงงดิ <laughs> งงเป็นไก่ตาแตก <laughs> บั๊กก็หลักๆจะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวขอเคลียร์พวกผีก่อนนะครับผมแม่งเยอะเยอะเกินโอ้กด เอากดไม่ได้อีกว่ะเฮ้ย เอาโอ้ยตาย <laughs> เฮ้ยตาย <laughs> ไม่เป็นไรครับผม โอเคครับผมก็บั๊กน่าจะมีประมาณนี้แหละครับทุกคน หรือเปล่า น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเยอะแยะแล้วนะครับผม นี่ไงโอ้โหไม่ขึ้น เมื่อกี้ก็เป็นบั๊กนะครับผมอีกบั๊กหนึ่งนะครับทุกคนแต่แม่งผมขึ้นไม่ได้นะครับผม โอ้โหแม่งมากันเยอะซะเหลือเกินเอาไม่กัดไม่กัดด้วยแม่งสวยดิ เอาเฮ้ยตกเฮ้ย บึ๊บ หลบดิมา งงเดี๋ยวเราออกไปดีกว่าว่ะทุกคนเฮ้ย นั่นไงตายว่าตาย มาดิเฮ้ยแม่งลูกซองสู้นะเว้ย นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคตายห่าไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห เกือบ โอ้ยตกใจเอ้าเฮ้ยแม่งขึ้นไม่ได้ มาโอ้ยตกเฮ้ยกลับจะขึ้นไปด้านบนสักหน่อยแม่งเฮ้ยโดนมัดอีกตายยอมเรียบร้อยโอเคครับผมก็ได้มาที่1เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับบัคในคลิปนี้ครับผมใครทำได้ก็อย่าฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าใครทำได้หรือว่าไม่ได้ยังไงนะครับผมก็ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม